ค่ะลูก นี่จะเป็นการประเมิน SDQ นะคะ ซึ่งจะเป็นการประเมินตามลิงก์ที่คุณครูส่งไปของกรมสุขภาพจิตนะคะ นี่การประเมิน SDQ จะมีผู้ประเมินตัวลูกเนี่ยอยู่ สาม คนนะคะ ก็จะมีลูกก็คือนักเรียนนะ ประเมินตนเอง ผู้ปกครองของลูกเป็นผู้ประเมินนะคะ แล้วก็ครูนะคะ ในส่วนของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ คำถาม ที่ถามในแบบประเมินจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นตอนนี้ คุณครูจะให้ลูกประเมินตนเองนะ แล้วคุณครูจะแสดงตัวอย่างให้ลูกดูนะว่าทำยังไง ลูกก็ ให้ลูกคลิกที่นักเรียนประเมินตนเองนะคะ คลิกที่นักเรียนประเมินตนเอง อันนี้มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะว่าแบบประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน SDQ นักเรียนประเมินตัวเอง เขาบอกว่าให้ลูกกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ลูกก็กรอกไปค่ะ อ่ะ ก็เขียนไปว่าคำนำหน้าชื่อสมมุตินะ เด็กชาย รักไทย อ่ะ สมมติเด็กชายรักไทย สุขใจ เด็กชายรักไทยสุขใจนะคะ ก็ตอบไป สมมติเกิดวันอะไรก็เขียนไปให้ตามความเป็นจริงนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ แล้วก็ศึกษาตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ชั้นมสองนะคะ สถานศึกษาไม่ต้องพิมพ์คำว่าโรงเรียน ลูกก็ใส่ไปเลยว่าดอนเมือง ทหารอากาศ บำรุง อ่ะ ไม่ต้องเขียนชื่อโรงเรียนนะคะ แล้วก็ใส่จังหวัดไปว่ากรุงเทพ เริ่มทำการประเมิน คราวนี้แบบประเมินนะคะ ในหน้าแบบประเมินของลูกเนี่ย มันก็จะขึ้น ชื่อนามสกุลเห็นไหมคะ ว่าลูกชื่อนามสกุลอะไร อายุเท่าไหร่ อยู่โรงเรียนอะไร เรียนอยู่ที่ไหนตามที่ลูกกรอกไปเมื่อกี้นะคะ ดังนั้น หน้าเมื่อกี้ลูกต้องกรอกตามความเป็นจริงนะคะ เสร็จแล้วการประเมินเนี่ย มันก็จะมีคำถาม และมันมีคำตอบให้ลูกกรอกว่าคำถามแต่ละคำถามเนี่ย ลูก มีลักษณะ พฤติกรรมหรือ ลักษณะท่าทีของลูกเป็นยังไง ไม่จริง ค่อนข้างจริง หรือจริง สมมติลูกอ่านแล้วลูกก็ตอบไปนะคะ สมมติเราอ่านแล้วนะ เราก็ตอบไป ตอบไปตามสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราเป็นนะลูกอ่ะแล้วก็ถัดไป ตอบอีกนะ ก็ตอบไปเรื่อยๆเนาะ อ่านด้วยนะคะ เราต้องอ่านด้วย แต่อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเฉยๆนะ เพื่อให้รวดเร็วนะ ก็ถัดไปเห็นไหมคะ เสร็จแล้วหน้านี้ค่ะ เขาก็บอกว่าเธอมีอย่างอื่นที่จะบอกหรือไม่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกก็คิดแดดไปนะ แต่ถ้า แต่ถ้าลูกมี ลูกก็กรอกไปนะคะ เช่น สมมติครูบอกว่าครูมีนะ ครูก็เขียนไปว่า ฝันร้าย ฝันร้อย เอาฝัน ฝันร้าย บ่อยครั้ง ฝันร้ายบ่อยๆ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป โดยรวมคิดว่าตัวเองมีปัญหาในด้านใดด้านหนึ่งต่อไปนี้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์ ด้านสมาธิ ด้านพฤติกรรม ด้านความสามารถเข้ากับผู้อื่น ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่มีนะคะ แล้วก็ไปคลิกยืนยันตรงนี้นะลูก แต่ถ้ามันมี เขาก็จะบอกว่าใช่ มีปัญหาเล็กน้อย มันก็จะแบ่งระดับให้ลูกนะคะ มีปัญหาชัดเจน มีปัญหาอย่างมาก สมมุติว่านักเรียนมี สมมุติเรามีนะ เราก็ตอบว่าใช่ อาจจะระดับไหน อ่ะก็เลือกไป สมมติว่าใช่เป็นระดับปัญหาเล็กน้อยนะคะ มันก็จะขึ้นคำถามแบบนี้มาให้ค่ะ ลูกก็ตอบตามความเป็นจริงไปนะ ถ้าตอบว่าใช่ ปัญหานี้เกิดมานานเท่าไหร่ สมมตินะ ปัญหานี้ทำให้รู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ แล้วปัญหานี้รบกวนชีวิตประจำวันในด้านต่างๆต่อไปนี้หรือไม่ ก็ตอบไปนะคะ ตามความเป็นจริงที่ลูกเป็นนะ ที่ลูกประสบเจอนะคะ ปัญหานี้ทำให้คนรอบข้างเกิดความยุ่งยากหรือไม่ ก็ตอบไปสมมติเนาะ แล้วก็ไปกดยืนยัน นะ มันจะขึ้นสีเขียวๆที่ตรงยืนยันข้อมูล เหมือนกันนะคะ ถ้าลูกตอบว่าไม่เมื่อกี้มันจะไม่มีคำถามพวกนี้เลย สี่ข้อนี้ขึ้นเลยใช่ไหมคะ ลูกก็ไปตอบยืนยันนะ ถ้าตอบว่าไม่นะ แต่อันนี้เราตอบว่าใช่ เรามีปัญหานะ เราก็ไปตอบข้อมูลทั้งหมด แล้วตอบว่ายืนยัน แล้วก็บันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลหน้าตาจอก็จะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จ แล้วก็คลิกว่าตกลงค่ะ แล้วมันก็จะสรุปผลให้เราตามนี้ คราวนี้เมื่อสรุปผลแล้วให้นักเรียนแคปหน้าจอมานะคะ ถ้านักเรียนใช้มือถือนะ หน้าจอมันจะขึ้นไม่หมด มันอาจจะขึ้นประมาณนี้ แล้วก็มีข้างล่างอีกใช่ไหมคะ ดังนั้น ให้แคปมาให้หมดนะลูก ให้แคปมาให้หมดอ่ะ ของครูก็จะแคปหน้าจอของครูมา สมมติว่าของครูหน้าจอมีแค่นี้ แล้วก็แคปไว้นะคะ เลื่อนลงมา แคปให้หมดนะคะ แคปผลให้หมดจนถึงตรงนี้นะคะ วันที่ทำการประเมินด้วยนะคะลูก อ่า แล้วก็แคปปุ๊บนะ เสร็จแล้วลูกก็ไปที่หน้าที่อัลบั้มเราค่ะ ไปที่ไลน์ของเราก่อน ไปที่ไลน์ของกลุ่มของระดับห้องเรานะ ของมสองทับสี่นะคะ สมมติว่าคุณครูขออนุญาตไปที่ไลน์ครูแล้วกัน อ่ะ แล้วคุณครูก็ไปสร้างอัลบั้ม ครูก็ไปสร้างอัลบั้มนะคะ อันนี้สร้างมาก่อนหน้านั้นแล้ว เราจะสร้างเพิ่มเติม อ่ะ เมื่อกี้คุณครูเขียนว่าเลยนะ แล้วก็คลิกเลือกอัลบั้มเราก่อนเนาะ เอาหน้าชื่อเราขึ้นก่อนนะ แล้วก็ต่อไป อ่ะ เมื่อกี้ชื่อเด็กชายรักไทยใช่ปะ ทักไทยสุขใจ เลขที่ สี่สิบสอง เนี่ยค่ะ ก็เขียนไปอย่างนี้นะ แล้วก็สร้างอัลบั้ม อ่า มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้เลยค่ะ จบนะ จบอัลบั้มของเรานะคะ อันนี้ลูกก็ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ในการตอบ SDQ แต่ถ้าเป็นผู้ปกครองนะคะ เป็นผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็จะทำเหมือนของลูกเลยค่ะ ทุกอย่างเลย ก็ฝากอธิบายให้ผู้ปกครองลูก ลูกเข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็ลูกช่วยแนะนำเอาคลิปของครูนี้ไปเปิดให้ผู้ปกครองดูด้วยก็ได้นะคะ ลูกผู้ปกครองก็ไปคลิกที่ตัวผู้ปกครองนะคะ กรอกข้อมูลของลูกด้วยนะ แล้วก็คลิกไป มันก็จะขึ้นต้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบประเมินจุดแข็งและจุดอ่อนผู้ปกครองประเมินนักเรียน กรุณากรุณากรอกข้อมูลของนักเรียนที่รับการประเมิน เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ต้องเป็นข้อมูลของใครคะ เป็นของนักเรียนหรือของผู้ปกครองคะ คำตอบคือเป็นของนักเรียนไม่ใช่เป็นชื่อผู้ปกครองนะ ดังนั้นผู้ปกครองก็ต้องกรอกคำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นชื่อนักเรียนของผู้ปกครองหมดเลยนะคะ เป็นชื่อนักเรียนเรานะ ดังนั้นฝากบอกผู้ปกครองของลูกกรอกแบบประเมินให้คุณครูด้วยนะคะ เป็นไปได้ก็ทั้งของลูกแล้วก็ของผู้ปกครองเนี่ยให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็กรอกเสร็จแล้วของผู้ปกครองกรอกเสร็จแล้ว มันก็จะสรุปผลเหมือนของลูกเมื่อกี้เลย แล้วก็ให้ผู้ปกครองแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอผลมาให้ครบถ้วน เสร็จแล้วก็ไป สร้างอัลบั้มนะคะ ไว้ที่ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองเป็นชื่อนามสกุลนักเรียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ฝากลูกๆแจ้งให้ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของลูกได้รับทราบ ถ้าผู้ปกครองทำไม่เป็นลูกก็อธิบายสอนเนาะ ถึงเวลาตอนนี้เราได้สอนพ่อกับแม่แล้วนะ ทุกทีพ่อกับแม่สอนเรานะ แต่ตอนนี้เราสอนสองท่านแทนนะคะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะลูก คุณขอคุณครูขอความร่วมมือนะคะ ทำกันให้เสร็จภายในอาทิตย์นะคะ ภายในอาทิตย์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ